สวัสดีครับ ขลุ่ยเมืองครับขลุ่ยเมืองเป็น พี วี ซี ลายไม้สวยนะครับ ลายสวยๆเลยนะครับ พี วี ซี ลายไม้ เรานี้จะเป็นเราเล็กๆนะครับขนาด สามสิบสามเซนนะครับความใหญ่ของท่อก็สิบแปดมิลนะครับเป็น พี วี ซี สำหรับทำขลุ่ยโดยเฉพาะนะครับ ขลุ่ยเมืองเนี่ยจะมีอยู่สองเสียงนะครับจะมีเสียง ถ้าถ้าเราปิดหมดนะครับจะมีเสียงระดับสากลเป็น E กับ E flat เรานี้เป็น E flat นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ขลุ่ยสากลนะครับแค่ จะใกล้เคียงกับ E flat เท่านั้นแต่ไม่เป๊ะนะครับแต่เป็นเสียงทางล้านนานะครับขลุ่ยเมืองเนี่ยจะจับ แบบนี้ ก็คือ นิ้ว มือข้างซ้ายเนี่ยครับสี่นิ้วจะจับข้างบนนะครับข้างขวาสามนิ้วจะจับข้างล่างและไม่มีรูนิ้วค้ำนะครับขลุ่ยเมืองไม่มีรูนิ้วค้ำนะครับ และการไล่โน้ตของขลุ่ยเมืองก็จะเริ่มโดจากตรงนี้นะครับฟานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโทนเสียงก็จะออกเสียงแหลมแหลมแปรดแปรดเลยนะครับขลุ่ยเมืองขึ้นแหลมสูงได้ตลอดนะครับ ส่วนการไล่แบบวิธีอื่น ถ้าเริ่มซอนเป็นโดอย่างเงี้ยครับก็จะไป ตรงกับสำหรับเรานี้นะครับตรงกับคีย์ B flat นะครับก็เล่นเป็น B flat ได้เลย เนี่ยครับเป็นคีย์ B flat แต่ถ้า เริ่มเหมือนขลุ่ยเมืองอันนี้จะให้เสียงเป็น A flat นะครับเดี๋ยวผมจะลองเป่าพอเป็นตัวอย่างนะครับให้ฟังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโทนเสียงนะครับการไล่นิ้วก็ ก็ประมาณนี้ถ้าใครสนใจลองเป่าขลุ่ยเมืองนะครับ เดี๋ยวผมมีวิธี การบอก วิธีเป่าเบื้องต้นให้นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ สวัสดีครับ สวยนะครับ สวยๆเลย